ดับที่ 1 นะคะ และมาพี่ก้าวตบริการเลยค่ะ ลูกค้ามาดูกับ Xpander GT กันนี้ค่ะ รถ 19.20 นะพันเทาจะสีเขียวโตสีเทากันนี้ค่ะคันนี้ลูกค้าชมมาด้วยตรวจสอบค่าใช้จ่ายบริการด้วยนะกระราคาเปิดอยู่ที่ 290,000 บาท
เชิญได้ค่ะ
290,000 ลูกค้ารถมือเดียวค่ะ รับได้เปิดราคาได้เลย
ลำดับที่
ลูกค้าเปิดราคาไหม290,000ออนไลน์ขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะ290,000ให้ราคามาแล้วถ้าสู้ต่อแข่งขันราคาได้เลยนะลูกค้า292,000ราคาปิดแล้วค่ะ292,000ราคาสู้ต่อ bid ราคาได้เลยนะลูกค้ากดต่อมาได้แจ้งได้นะคะถ้าได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ292,000อยู่ที่ออนไลน์ที่ร้านก็ยกได้นะลูกค้ามีมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ292,000อยู่ที่ออนไลน์นะ292,000ราคา292,000นับหนึ่ง
ขอโทษค่ะ
294,000ราคาปิดแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลย29496ราคาไปแล้วถ้าได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยนะ296,000ออนไลน์แล้วค่ะ8,000ราคาไปแล้ว30 บาทราคาไปแล้วค่ะมากกว่า300,000 bid ต่อได้เลยนะลูกค้า30 บาทอยู่ที่ออนไลน์แล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ300,000 บาท30 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
2,000 4,000ราคาไปแล้วค่ะ304,000แล้วนะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะลูกค้า304,000ออนไลน์นะ304,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
6,000ราคาไปแล้วค่ะ306,000 306,000นับหนึ่ง
อะไร
308,000ราคาไปแล้วค่ะอิสมัยค่ะลูกค้า bid ต่อได้เลยค่ะ308,000ที่ออนไลน์นะ308,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
10,000ราคาไปแล้วค่ะ310,000 บาท12ราคาไปแล้วค่ะ312,000ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยนะ4,000ราคาไปแล้วค่ะ31416ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลย316,000นับ8,000ราคาไปแล้วค่ะอีกสมัยไหมคะลูกค้า bid ต่อได้เลยนะ318ออนไลน์สุดๆราคาไปแล้วค่ะ302,000 บาทที่ออนไลน์แล้วค่ะ2,000ราคาไปแล้วค่ะ322,000แล้วค่ะ4,000ราคาปิดค่ะ324,000แล้วก็สู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะลูกค้า6,000ราคาปิดแล้วค่ะ32628ราคาปิดแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ22830ราคาปิดแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยลูกค้าสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ330,000ที่ออนไลน์แล้วค่ะ330,000 บาท330,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
330,000 บาทนับสอง
สอง
330,000นะคะอยู่ที่ออนไลน์เป้าหมายเลข30 2,000ราคาปิดแล้วค่ะ332,000แล้วค่ะ332,000นับหนึ่ง 4,000ราคาไปแล้ว334,000นับหนึ่ง 334,000นับสอง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
336,000ราคาไปแล้วก็สู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ336,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
336,000นับสอง
นับสอง
336,000นะคะอยู่ที่ออนไลน์เป้าหมายเลข30 8,000ราคาไปแล้วค่ะอีกสมัยไหมคะลูกค้า bid ต่อได้เลยนะ40ขอบคุณค่ะ304,000ที่ออนไลน์แล้วค่ะ340,000บาทนับหนึ่ง 340,000บาทนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
340,000อยู่ที่ออนไลน์เป้าหมายเลข30523นะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ340,000 บาท นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะ 340,000 บาท หมายเลข 30523 30523 ประมูลได้ไป 340,000 บาทนะคะขอบพระคุณค่ะ